สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกับพบกันอีกครั้งนะฮะกับ TomStory Car X Lifestyle ครับ มาใน EP นี้นะครับทอมพาคุณผู้ชมมาที่งานยิ่งใหญ่แห่งปีครับ กับงาน BANGKOK International Motor Show ครั้งที่ 43 ครับ แน่นอนครับงานนี้เป็นการรวมตัวกันของรถมากมายหลายรุ่นหลายแบรนด์ที่จับมาไว้ในงานนี้นะครับ แต่มีอยู่หนึ่งแบรนด์ครับที่ต้องบอกว่าเป็นรถที่หลาย ๆ คนชื่นชอบ นั่นก็คือบูธของ MAZDA นั่นเองครับ ในปีนี้นะครับ MAZDA มีรถที่นำมาโชว์นะครับถึง 7 รุ่นที่เป็นสีใหม่ แล้วก็เป็นรุ่นที่หลาย ๆ คนชื่นชอบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าในปีนี้ MAZDA มีอะไรมาฝากกับแฟน ๆ จากทาง MAZDA กับงาน BANGKOK International Motor Show ครั้งที่ 43 บ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามทอมไปลุยกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในงาน Motor Expo ในครั้งนี้นะครับแน่นอนอีกหนึ่งบูธที่เราจะพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือบูธของ MAZDA นั่นเองครับตอนนี้ทอมอยู่กับผู้บริหารจากทาง MAZDA กับพี่ทีของเราในสวัสดีครับให้พี่ทีแนะนำตัวดีกว่าเชิญครับ
ครับผมทีนะครับก็เป็นรองประธานอาวุโสอยู่ที่
ครับ
MAZDA ประเทศไทยครับผม
ครับผมโอ้พี่ทีต้องบอกว่าเราเจอกันทุกปีกับงาน Motor Show
ครับ
มาในปีนี้ MAZDA มีอะไรมานำเสนอบ้างครับพี่ที
ปีนี้เนี่ยเราเปิดตัวรุ่นใหม่ตั้งแต่ต้นปีมาทั้งหมด 7 รุ่น
ครับผม
นะครับก็จะประกอบไปด้วย SUV ทั้งหมด 4 รุ่น
ครับ
นะครับแล้วก็รถยนต์นั่ง 2 รุ่นแล้วก็รถสปอร์ต
ครับ
roadster MX-5 อีก 1 รุ่น
โอ้โหเยอะมาก
นะครับรวมเป็น 7 รุ่น
ครับ
แต่ว่ารุ่นที่เปิดตัวสดๆร้อนๆที่สุดนะครับแล้วก็เปิดตัวในงานเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ
New MAZDA 3 นะครับก็คือคันนี้เลย
ครับผม คันนี้เลย
ครับผม
นอกจากในส่วนของ MAZDA 3แล้วเราเห็นว่ามีอีกหลายรุ่นเลยที่มาโชว์ในงานนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ อย่างที่เรียนว่า 7 รุ่นเนี่ย
ครับ
รุ่นแรกเลยที่เราเปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็คือ
ครับ
CX-3
CX-3
CX-3 ก็จะมาพร้อมกับสี Platinum Cross เช่นกันนะครับ
ถูกต้อง
CX-3 นี่ก็ไฮไลท์เรื่องของสีเนี่ยเราก็เป็นคู่สีถ้าจะให้สังเกตก็คือว่าตัวซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นสีดำ
อ่าฮะ
นะครับก็จะตัดกับตัวสี Platinum Cross นะครับ
ครับผม
แล้วล้อเนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มนะครับก็จะเกิดเป็นคู่สีที่ให้อารมณ์หรูหราและสปอร์ตนะครับก็ช่วยกันขับความรู้สึกตรงนั้นออกมา
ครับ ครับ อืม ครับ
ถัดจาก CX-3 เนี่ยเราก็ยังมี CX-30 นะครับ
CX-30
CX-30 ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือน ธันวาคมนะครับปีที่แล้วนะครับ CX-30 ก็จะเป็น
ครับ อืม
รถ crossover SUV นะครับที่เราได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับ
ครับ
MAZDA 3นะครับแต่เราก็เอามาปรับให้เป็น
ครับ
SUV
ครับ
แล้วก็จะมีตัวล่าสุดที่เราเปิดตัวในเดือนมกราคมนะครับก็คือ
ครับ
MAZDA 2
MAZDA 2ด้วย
ครับ MAZDA 2 ก็จะเป็น Eco Car นะครับหรือ City Car ที่ยังคงมีให้เลือกถึง 2 เครื่องยนต์ด้วยกัน
ครับ
นะครับเครื่องยนต์เบนซินและก็ Clean Diesel นะครับโดยเฉพาะราคาน้ำมันแพงตอนนี้
ครับผม ถูกต้อง
มันจะตอบโจทย์กับรถ City Car
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้งานได้จริง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือคันนี้ครับ MAZDA 3
คันนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับผมโอ้โหทั้ง 7 รุ่นด้วยกันนะฮะดังนั้นใครที่เป็นแฟนของ MAZDA ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับแหมวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทีด้วยนะฮะที่มาให้ข้อมูลกับเรานะฮะผมเชื่อว่าแฟนๆ
ครับผม
MAZDA งานมอเตอร์โชว์ในปีนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับขอบพระคุณพี่ทีอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แน่นอนคุณผู้ชมครับในบูธของ MAZDA รถที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือรถที่อยู่ด้านหลังทอมนี้ครับนี่คือ MAZDA 3 สีใหม่นะฮะที่เพิ่งเปิดตัวในงานนี้เป็นครั้งแรกครับและนี่คือสีใหม่จากทาง MAZDA ครับนั่นก็คือสี Platinum Quartz ที่ถูกจับมาใส่ไว้ในเจ้า MAZDA 3 ครับเจ้า MAZDA 3 คันนี้นี่ยังอยู่ภายใต้การดีไซน์แบบ Kodo Design ครับกับสโลแกนของเขาคือ Less is more น้อยๆแต่มากนั่นเองครับเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับในเรื่องของออปชันและสีที่ MAZDA ใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นทำให้รถคันนี้ดู Luxury และก็ดูสปอร์ตในตัวนะครับแต่ว่าภายในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ อึ๊บ ว้าว ภายในของ MAZDA 3 Platinum Quartz คันนี้ครับนอกจากสีภายนอกที่ดูหรูหราในสไตล์ของ MAZDA แล้วนะครับก็ยังคงมี Sunroof เพิ่มเติมมาให้ในส่วนของตัว MAZDA 3 สีใหม่ตัวนี้ด้วยนะครับก็เพิ่มความสปอร์ตและก็ความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงมี blind spot เพิ่มเข้ามาให้นะครับโดยรวมจริงๆแล้วเนี่ยด้วยของเดิมของเจ้า MAZDA 3 เนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่แล้วและรถคันนี้เองเนี่ยได้รับรางวัลระดับโลกในเรื่องของการดีไซน์อีกด้วยคราวนี้มีการเพิ่มเติมออปชันเข้ามาครับรถคันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มออปชันทำให้ผู้ใช้และผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกสะดวกสบายแล้วก็มีอรรถรสในการขับขี่มากขึ้นนะครับโดยรวมของเจ้าคันนี้ผมถือว่าหล่ออยู่แล้วเพิ่มเติมเข้ามานิดๆหน่อยๆก็ทำให้รถคันนี้ดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคันทางฝั่งนู้นครับแน่นอนด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันค่อนข้างแพงผมว่ารถในสไตล์ Eco Car ก็น่าจะมีบทบาทหรือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ในการเลือกอยู่พอสมควร MAZDA ก็เล็งเห็นถึงตรงนี้ครับจึงมีการเพิ่มเติมเป็นการ minor change เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับเจ้า MAZDA 2 ด้วยเดี๋ยวเราไปดู MAZDA 2 กันดีกว่าครับ นอกจาก MAZDA 3 ที่โชว์สีใหม่บนเวทีกับออปชันที่เพิ่มเติมมาแล้วนะครับ แน่นอนในยุคนี้น้ำมันแพงครับ หลายๆคนให้ความสนใจกับรถในสไตล์ Eco Car MAZDA ก็เล็งเห็นตรงจุดนี้เหมือนกันนะครับ ก็เลยนำสีใหม่มาปรับเพิ่มเติมใน MAZDA 2 ซึ่งเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากๆของ MAZDA กับสีนี้เลยครับ สี Platinum Quartz ด้วยสีนี้เองทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ต luxury เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ผมเชื่อว่าวัยรุ่น หรือว่าเด็กรุ่นใหม่หลาย ๆ คน น่าจะชื่นชอบกับสีนี้ที่ถูกจับมาใส่ใน MAZDA 2 ใครที่อยากเห็นตัวจริงมาดูกันได้นะครับ ที่บูธของ MAZDA ในงาน BANGKOK International Motor Show ครั้งที่ 43 ในครั้งนี้ครับ MAZDA CX-30 ครับ รถ SUV ในสไตล์ crossover ที่ได้รับความนิยมมาก ๆ จากทาง MAZDA นะครับ รถคันนี้เองเนี่ยนะครับผมได้รับความนิยมมาก ๆ MAZDA จึงปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมในส่วนของสีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงออปชันเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Blind Spot ที่ใส่เพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในส่วนของ CX-30 คันนี้ด้วยนะครับ นอกจาก CX-30 แล้ว SUV จาก MAZDA อย่าง CX-3 ก็ยังคงมีสีใหม่อย่าง Platinum Quartz มาให้คุณผู้ชมได้เลือกเช่นเดียวกันครับ